สวัสดีจ้าพี่น้อง ช่วงยามมื้อเช้าเด้อจ้าเด้อ ยายหลายมาถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่ง ว่าเหน็บสะระแหน่มื้อนั้นติดแล้วจ้า ว่าสิเอาออกมื้อนี้ละจ้านี่ ติดเบิดแล้วจ้าสะระแหน่ ซื้อเพิ่นมาเหน็บชำไว้ถ้าเพาะพันธุ์ขายเนาะจ้าเนาะพี่น้องเนาะ จ้า ติดเบิดแล้วจ้า นี่จ้า มื้อนี้แดดแดดจ้าพี่น้อง พุ้นน่ะ งามมาเด้ ยายหลายก็สิเอาออกใส่แดดไว้จ้า เพราะว่าอยู่นี่มันเป็นฮ่ม เป็นอันผ้าสแลนที่มุงกันแดดไว้เนาะจ้าเนาะ ยายหลายก็สิเอาออกใส่แดดไว้จ้า มีผักแพว ผักกะแยง มีสะระแหน่เด้อจ้าพี่น้อง นี่จ้า มื้อวานเหน็บอันผักแพวจ้าพี่น้อง เหน็บผักแพวใหม่ ก็บ่ทันได้ติดดอกจ้า แต่ว่าสิเอาสะระแหน่ออกก่อนจ้า นี่ล่ะ ยายหลายก็เลยมาถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่ง นี่ล่ะ การเพาะชำเนาะจ้าเนาะ เฮ็ดไปเรื่อยๆจ้า ขยายพันธุ์ออกไปเรื่อยๆ ซั่นตั่ว นี่จ้ะ งามงาม ผักสะระแหน่ ยายหลายว่าติดบ่น้อ เพราะว่าหน้านี้มันเป็นหน้าฝน สะระแหน่ลาวบ่มักฝนแหมจ้า ก็ถือว่าติดอยู่จ้า ติดอยู่ สิได้เอาออกเนาะจ้าเนาะ นี่แหละบรรยากาศ ถ่ายให้เบิ่งยามมื้อเช้าเด้อจ้าเด้อ โอ้ แดดคัก แดดเป็นแดดจ้าพี่น้อง นี่ล่ะจ้า บักหุ่ง เอา พามาเบิ่งเบี้ยบักหุ่งจ้า บักหุ่งรุ่นน้อยก็มีเด้อจ้า พันธุ์เตี้ยเด้อจ้า ตัวนี้ พันธุ์ดำเนินเตี้ยจ้า บักหุ่ง แล้วก็นี่จ้ะ รุ่นที่ใหญ่แหน่ก็มีจ้า รุ่นนี้ นี่ เป็นพันธุ์เตี้ยจ้า นี่ล่ะจ้า ไปสุดแถวเลยจ้า นี่ล่ะ มีรุ่นน้อยรุ่นใหญ่พร้อมขายแล้วก็มี อันนี้เพิ่นเรียกไว้ เพิ่นคัดไว้ว่าบ่ได้เอาออกให้เพิ่นจ้า ตัวนี้ เพิ่นคัดไว้แล้วก็มีจ้า นี่แหละ นี่แหละ ยายหลายมาถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะจ้าเนาะ โอ้ เป็นจั่งใด เอา ถ่ายคลิป ถ่ายคลิป เป็นจั่งใดพุ้นนะ เบี้ยน้อยกำลังเกิดจ้า เบี้ยบักหุ่งกำลังเกิดจ้า นี่นะ ออกหลายไปจ้า ช่วงนี้ อุ้ย นี่แหละ อันนี้เราจะพันธุ์ เราพันธุ์เตี้ย นี่พันธุ์เตี้ยจ้า นี่ล่ะ นี่พันธุ์เตี้ยจ้าพี่น้อง นี่ล่ะ ยายหลายก็ปลูกไว้เนาะจ้าเนาะ นี่ล่ะ ชมบรรยากาศนำเลาะรอบฮั้วรอบสวน พ่อใหญ่บุญตัดให้เมื่อวานนี่แปนเอิดเติดจ้าพี่น้อง นี่ดอกแคก็มีเด้อจ้าเด้อ แคก็มีนะคะ ฉันไม่แคร์ แคก็กำลังงาม พู้นผักอีตู่จ้าพี่น้อง ผักอีตู่สุดแถวเลยจ้า ช่วงนี้ผักอีตู่ ผักแมงลักเฮ็ดหลายอยู่จ้า กะเพราก็มีนะคะ กะเพรา นี่จ้า กะเพรา อันนี้ถ่ายให้เบิ่งคือเฮ็ดเอาเองจ้า ตัวนี้เพาะพันธุ์เอาเอง ตัวรับมาก็มีดอกจ้า เพาะพันธุ์เอาเองจ้า สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า ขอบคุณมากสำหรับการรับชมจ้า